ฟ้าทำอะไรคะ อยู่ที่ไหนคะเนี่ย ที่ดาษดาแกลเลอรี่ใช่ไหม ฮะ อันนี้เป็นมุมของเด็กนะคะ ฟ้าก็เข้ามาก็เพลินมาก ผู้ใหญ่ก็เข้ามาเล่นได้นะ เขาก็จะมีจัดสวนดอกไม้ เป็นมุมของเด็กๆ ให้เด็กๆฝึกการจัดดอกไม้ มุมศิลปะนะ แต่คราวนี้เจ้าหน้าที่น่าจะน่าจะมีรอบอะค่ะ ให้เด็กๆฝึก ทำอะไรคะ รดน้ำต้นไม้เหรอ มีต้นไม้เยอะเลยใช่ไหม โอ้โห มีต้นอะไรบ้างคะเนี่ย ดูสิเนี่ย ฟ้าทำเป็นไหมลูก หืมทำเป็นไหมคะ อย่าไปเช็ดเสื้อสิลูก หืม วางไว้ วางไว้ค่ะ